การเชื่อมฐานข้อมูลนะครับ เมื่อมีการติดตั้ง เอส คิว แอล Express สองพันห้า เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ เอส คิว แอล Server Configuration ตัวนี้นะครับ อาจจะมีการ Send to Desktop หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะสร้างเป็นไอคอนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถจะสร้างเป็น shortcut ขึ้นมาได้นะครับ เอส คิว แอล Server Management ตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ Send to Desktop ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็นไอคอนขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวแรกที่เราต้องทำก็คือตัวนี้นะครับ เอส คิว แอล Server Configuration นะครับ คลิกนะครับ สิ่งที่เราต้องเลือกก็คือตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่สองนะครับ คลิกขวาแล้วก็ enable มันนะครับ ตรง ที ซี พี ไอ พี ตรงนี้นะครับให้คลิกคำว่า property ก่อนนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก property นะครับ ตัวนี้ตอบ yes นะครับ ตรง ไอ พี address ด้วยนะครับ enable ให้ตอบตอบ yes ให้หมดนะครับ ไล่เอาทุกตัวเลยนะครับผม ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ที ซี พี port นะครับ หนึ่งสี่สามสาม นะครับ ใส่ให้ครบทุกตัวเลยนะครับผม ครับ ก็ไล่ใส่ให้หมดนะครับ ก็คือ enable ให้เปิดเติบต่อให้ตอบเป็น yes นะครับ แล้วก็ ที ซี พี port ให้เป็น หนึ่งสี่สามสาม นะครับ ทุกตัวนะครับผม เสร็จแล้วก็ apply ได้เลยนะครับ ตอบโอเคนะครับ ตัว วี ไอ เอ ก็คลิกขวาแล้วก็ enable มันได้เลยนะครับ ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ ก็คลิก enable มันนะครับ ตัวที่สามก็คือตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบนสุด ตัวข้างบนสุดเนี่ยถ้ามันรันอยู่นะครับ ก็สั่ง stop ก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวานะครับ ทั้งสองตัวเลยฮะทำทีละตัว คลิกขวาแล้วก็ property นะครับ ตรง service ตรงนี้นะครับ ให้เป็น automatic นะครับ เสร็จแล้วตรง log on นะครับ ก็ตรงนี้ให้เลือกเป็น network service นะครับ เสร็จแล้วก็ start อันนี้ก็คือจะเปิดให้ open ให้ start database นะครับ ตัวบนก็เหมือนกันนะครับ property นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น automatic นะครับ เสร็จแล้วก็ log on ตรงนี้เป็น network นะครับ เสร็จแล้วก็ start ได้เลย ตอบโอเคนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยครับผม